สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ บ้านสวนป้าอ้อยก็จะเอาต้นมะยงชิดพันทูลเกล้าที่บ้านของป้าอ้อยเองเอามาให้ชมกัน ก็มีปลูกอยู่ต้นเดียวนะคะ คืออีกต้นหนึ่งเนี่ยปลูกไว้แต่ว่า โดนตัดทิ้งไป ก็เอาต้นนี้มาให้ชมกัน เป็นต้นที่ป้าปลูกไว้ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว ก็ปีนี้เป็นปีที่ 3 ก็ออกลูกได้เยอะกว่าปีที่แล้ว ก็ลูกใหญ่ค่ะ ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยดอกเต็มต้นเลยนะคะ พอดีปีนี้หนาวน้อย ดอกก็ร่วงไปเยอะ แต่ก็ได้เยอะอยู่ประมาณ สัก 4-5 โลได้นะคะ มะยงชิดพันทูลเกล้าเนี่ยเป็นจะลูกใหญ่แล้วก็มีรส หวานเย็นชื่นใจ รุ่นแรกนะคะ ป้าก็เก็บแบบที่ยังไม่สุกมากก็คือที่บ้านจะชอบกินอมเปรี้ยวอมหวานก็จะเก็บแบบที่ยังไม่สุกมาก ก็เก็บมาแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้แล้วก็เอามาปอกกิน ถ้ามันก็จะมีรสเปรี้ยวเยอะกว่ารสหวาน ก็จะทำเป็นพวกน้ำปลาหวาน หรือว่าเป็นพวกกะปิหวานจิ้มได้ หรือว่าพริกกะเกลือก็ได้นะคะ ส่วนรุ่น2เนี่ยก็จะทิ้งไว้ให้แก่เลย คือให้มันสุกคาต้นให้เหลืองเลยนะคะ แล้วก็เก็บมา อันนี้นะคะไม่ต้องจิ้มพริกกะเกลือหรือว่าจิ้มน้ำปลาหวาน บางคนก็ชอบแบบกินแบบนี้เลย คือไม่ต้องปอก แต่บ้านป้าก็จะชอบกินแบบปอกนะคะ เพราะว่าเวลากัดลงไปเนี่ย เวลาไม่ปอกมันจะเหมือนมียางอยู่ ก็จะใช้วิธีการปอกแบบธรรมชาติของเราเลย เอามีด ปอกธรรมดาเลยนะคะ เนื้อเขาจะแบบสีเหลืองสวยมากค่ะ ปอกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอปอกเสร็จเราก็ ถ้าเราไม่หั่นเป็นชิ้น เราก็ เอาเป็นเม็ดๆอย่างนี้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ แต่ถ้าเกิดแบบเราจะกินสะดวกสบายเราก็ เฉือนออกมาเป็นชิ้นๆๆจากเม็ด แล้วก็แยกเม็ดออกไป แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ก็เอามากินเวลากลับจากทำงานหรือว่าเป็นอาหารว่างก็หวานเย็นชื่นใจมากเลย